ก็ต้องกราบส วัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับผมช่อง
Chegou a hora, solta o som.
BreeS Channel นะครับก็วันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็จะพามาดูชุดใหม่ล่าสุดด้วยนะครับที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
มาโอเคเรามาดูเลย
Chegou a hora,
นะครับผมก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับพี่ก็มีแจกเพชรทุกคลิปเลยนะครับผมกติกาง่ายอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กด
solta o som.
แชร์
Chegou a hora,
คลิปนี้แล้วก็ คอมเมนต์ UID ไม่ใช่เฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมมาโอเคเดี๋ยวพี่ไปสุ่มแจกเพชรกันดีกว่านะครับผมมาโอเคนะครับผมก็นำลิงก์คลิปเมื่อวานนะครับมีทั้งหมดเนี่ย191
solta o som.
คอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับผมมาเดี๋ยวพี่เริ่มสุ่มมาเลยดีกว่านะครับผมว่าจะได้ คนไหนนะครับผมเอา2คนนะครับวันนี้นะครับเอา2คนนะครับผมมาโอเคผ่านไปนะครับผมต้องมี UID แล้วก็ชื่อเฟซด้วยนะครับผมนะโอเคได้แล้วเนาะคนนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวพี่ก๊อป UID มาเลยนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมมา แต่พี่ทำการเติมให้เลยนะครับก็เติมจริงแจกจริงนะครับโชว์สลิปกันเลยนะครับสำหรับช่องพี่นะครับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ UID คอมเมนต์ชื่อเฟซลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ขอเอาบัตร Garena มาใส่ก่อนเลยละกันนะครับผม มาใส่แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะครับนี่นะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมนี่ VOX นะครับผมนะก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมไปคนที่2กันเลยนะครับผมวันนี้แจก2รางวัลเน้นๆไปเลยนะครับเป็นน้องคนนี้เลยนะครับผมก็มีชื่อ Facebook นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ทำการเติมไปเลยนะครับผมรอสักครู่นะครับผมมาโอเคจากนั้นเข้าสู่ระบบไปนะครับผมนี่เลยนะครับผม รอสักครู่นะครับผมพี่ขอ เข้าสู่ระบบก่อนนะครับผมปึ๊บนะครับผมโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเน็ตพี่ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผมมาเอาใหม่นะครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่นะครับผมมา โอเคกดยืนยันไปปุ๊บเข้าสู่ระบบครับผมนี่เป็นน้องอ้อน อะไรวะเนี่ยอ้อนไก่นะครับผมมา โอเคนะครับพี่ก็ใส่ให้เลยนะครับผมมา สักครู่นะครับผมมา บัตร Garena ใส่เลยละกันนะครับผมนี่กดยืนยันไปเลยนะครับนี่นะครับผมก็เป็นน้องคนนี้เลยนะครับได้รับ diamond 68 diamond ฟรีแล้วนะครับผมนะก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับผม ที่อยากได้แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์
Chegou a hora, solta o som.
UID คอมเมนต์ชื่อเฟซลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเราพี่สุ่มแจกแบบนี้ทุกคลิปเลยนะครับผมมา โอเคเรามาดูในส่วน
Chegou a hora,
กิจกรรมวันนี้กันเลยนะครับว่ามีอะไรกันเข้ามาใหม่
solta o som.
บ้างนะครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
อย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนชุดนะครับผม ชุด CR7 นะครับหรือเชโนโรนัลโดนั่นเองนะครับก็เข้าใหม่ในวันนี้เลยไม่รู้ว่าเวลาไหนนะครับพี่ก็ตื่นมาอัดแต่ตี 4ตี 5เลยนะครับผมนะ นะครับผมมา โอเคนะครับเดี๋ยวพี่มาดูเลยนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผมมา
โอเคนะครับผมเราก็มาอยู่ในเว็บเติมฟรี .com แล้วนะครับเว็บสุ่มของรางวัลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผม ได้รางวัลเป็นเครดิตเท่ากับ1บาทนะครับผมรับรางวัลเป็นเครดิตนั่นเองนะครับเรามาดูเลยดีกว่านะครับผมก็ถ้ากดเข้าลิงก์พี่มาแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้ามาที่ฝากถอนนะครับผมก็ฝากเงินเข้า True Wallet ได้เลยนะครับผมตามเบอร์นี้เลยนะครับตัวอย่างอยู่ข้างล่างนะครับพอเราเติมเสร็จใส่เลขอ้างอิงไปเลยนะครับใส่เลขอ้างอิงเสร็จนะครับเงินก็จะเข้าเป็นเครดิตนะครับตรงนี้ข้างด้านบนตรงนี้พี่ก็มี 7,000 นะครับทุน 7,000 เลยนะครับพี่ยังไม่ถอนนะครับจากนั้นถ้ากดเข้าไปที่เล่นเกมนะครับผมจากนั้นมันจะมีเกมนะครับลุ้นรับเพชร Free Fire นะครับตรงนี้เลยนะครับรางวัลใหญ่ 36,970 เพชรเลยเรากดเข้าไปเลย1ทีนะครับจากนั้นก็กดสุ่มกันได้เลยนะครับเรามาดูกันว่าจะออกง่ายหรือออกยากนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับแต่พี่บอกเลยว่าออกโคตรง่ายนะครับ เฮ้ยทีเดียวนะครับผมเนี่ยเฮ้ย จริงดิดู โอ้โหได้ทีเดียวเลยนะครับผมโอ้โห เข้ามากดได้ทีเดียวอ่ะดูดิ 36,970 เพชรนะครับผมนี่เครดิตพี่เป็น 8,400 แล้วนะครับผม 8,470 นะครับผมจากนั้นเรามาที่ ฝากถอนนะครับผมจากนั้นให้ถอนเงิน wallet นะครับผม ก็คือตอนนี้ระบบปิดอยู่นะครับก็คือใครที่ได้ถอนแล้วนะครับกดเข้ามาที่ถอนตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถอนเงินออกไปเป็นเงิน wallet แล้วก็นำ wallet ไปซื้อเพชร Free Fire ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมคลิกลิงก์ที่พี่บอกด้วยนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับเว็บนี้เท่านั้นเว็บเติมฟรี .com นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ เข้าสู่ในเกมกันต่อเลยนะครับ
เรามาดูอย่างแรกเลยนะครับในส่วน ตารางปฏิทินนะครับผมกิจกรรมโคโน่นะครับในส่วน ในไทยนะครับผมในส่วนวันนี้ก็วันที่ 11นะครับผมวันที่ 11 แล้วนะครับ11 ธันวาคมนะครับก็อยู่ในส่วนนี้เลยอยู่ในส่วนวาร์ปสู่โลกใหม่อยู่นะครับผมในส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือว่าตู้แบบนี้นะครับตัวละครตัวนี้นะครับก็คือเริ่มวันที่ 13 ธันวาคมนะครับถึงวันที่ 25 เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่ 19 เนี่ย ก็จะเป็นตัวละครหัวขาวนั่นเองนะครับตัวละครหัวขาวแล้วก็วันที่ 21 เนี่ยเป็นท่าทางนะครับสเต็ปลีลาเหนือกาลเวลานั่นเองนะครับผมนะแล้วก็พี่จะพามาดูนะครับในส่วน ปฏิทินนะครับของต่างชาตินะครับต่างประเทศนะครับผมเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับผมวันที่ 13 เนี่ยก็จะมีการแจกกระทะนะครับผมแจกกระทะและรูปโปรไฟล์นะครับแล้วก็ในส่วนการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับเพื่อแลกร่มชูชีพนะครับในส่วนวันที่ 15 เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับยานพาหนะแล้วก็เป็น airboard นะครับผมแล้วก็มีเพชรด้วยนะครับ 19,999 เพชรนั่นเองนะครับในวันที่ 15 ธันวาคมนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเข้ามานะครับผมแล้วก็ในส่วนวันที่ 16 เนี่ยเป็นตัวละครหัวขาวตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ข้ามไปที่วันที่ 19 เลยวันที่ 19 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนปืน MP5 นะครับหรือปืน MP5 นะครับโลซองกระเป๋าแล้วก็มีดปลายตัดนะครับแล้วก็เป็นในส่วนคูปองตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนข้างบนด้วย นะครับผมในส่วนข้างบนนี่เป็นวันที่19แหละนะครับวันที่19นะเป็นกล่องน่าจะกล่องสุ่มหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนกระเป๋าด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตารางของเซิร์ฟนอกนะครับผมก็ไม่เหมือนกันแหละนะครับผมในส่วนเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับประมาณนี้แต่ล่ากิจกรรมใหญ่เนี่ยเปิดวันที่19นั่นเองนะครับ19ธันวาคมเนี่ยรอได้เลยนะครับกิจกรรมใหญ่ของฟรีเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับผมนะในส่วนต่อไปนะครับเป็นตัวละ เป็นชุดที่เข้ามาใหม่นะครับนี่วันพันใหม่นั่นเองนะครับนี่เป็นชุดนี้เลยนะครับผมเป็นชุดนี้เลยเป็นชุดสีเหลืองถุงมือสีแดงรองเท้าสีแดงนั่นเองนะครับผมเป็นชุดนี้เลยที่จะเข้ามาใหม่นะครับผมก็รอได้เลยนะครับเข้าไทยแน่นอน 100% นะครับตามภาพนี้เลย 100% พี่การันตีได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับเป็นปืนลูกซองนะครับวันพันแมนเหมือนกันนะครับเป็น skin ปืนนะครับตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวดูไม่ชัดเป็นรูปนี้เลยนี่ค่า stat ก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะครับผมดูได้เลยนะครับผมก็เป็นแบบ สวยอ่ะพี่บอกเลยว่าสวยและเท่อ่ะมันเท่ดีนะครับผมมันแปลกแหวกแนวดีนะครับผม เรามาดูในส่วนต่อไปเวลาถือนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับลูกซองวันพันแมนนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยมีไฟข้างบนด้วยนะครับโคตรสวยอ่ะพี่บอกเลยโคตรเท่นะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็น ice wall นะครับวันพันแมนเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหมาชุดใหญ่เลยเนี่ย มาชุดใหญ่เลยนะครับมีทั้ง skin ปืนมีทั้ง ice wall นะครับผมก็มาครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะครับผมนี่นะครับเป็นรูปตัวนี้เลยนะครับ ไปอยู่ใน ice wall ด้วยนะครับผมโคตรเยี่ยมนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาดูในส่วน ice wall หิมะนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับ top up ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 11 นะครับอันนี้ก็จะอยู่เซิร์ฟนอกอยู่นะครับพี่ว่าเดี๋ยวก็มาเซิร์ฟไทยแน่นอนแหละนะครับผมในส่วนกิจกรรม วันคริสต์มาสนะครับผมเทศกาลฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม top up แบบนี้เลยเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยพี่ไม่รู้ว่า จะเป็นแบบไหนนะครับผมก็รอติดตามชมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ในส่วนต่อไปนี้ทีเด็ดของเราที่พี่จะแจกตามปกนะครับตามปกตรงปก 100% เลยนะครับที่พี่จะแจกวันนี้เดี๋ยวพี่จะเติมแจกโค้ดกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมพี่ก็ กดไว้แล้วนะครับดอกจัน156นะครับดอกจัน030นะครับผมเดี๋ยวพี่กดโทรออกเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับผมพี่กดโทรออกแล้วนะครับจากนั้นก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับนี่ ระบบก็จะบอกว่าขณะนี้นะครับกำลังดำเนินการกำลังรอ SMS นะครับภายใน24ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวรอ SMS มาแล้วก็มาอธิบายกันต่อนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาแจกโค้ดทีหลังดีกว่านะครับผมมาโอเคนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยเป็นชุดนะครับ CR7 นั่นเองนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับก็น่าจะเข้าเซิร์ฟไทยประมาณ 4-5 โมงนี้นะครับผมนะที่ GM บอกอัดคลิปนะครับไลฟ์สดนะครับเมื่อวานนะครับผมก็จะน่าจะเข้าวันนี้แหละนะครับผมไม่รู้ว่าจะมาแบบรูปแบบไหนนะครับก็รอติดตามชมทีนึงนะครับเป็นชุดนี้เลยนะครับดูกันชัดๆนะครับนี่นะครับผมนี่เป็นเสื้อสวยเลยนะครับมีกางเกงด้วยนะครับผมนะสตาร์ทน่าจะมาด้วยแหละนะครับผมสตาร์ทน่าจะมาด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับชุดนะครับผมมาพี่ว่าโค้ด มาแล้วแหละนะครับผม
Chegou a hora,
ใครไวก็เอาไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ด
solta o som.
ลูกซอง EVO นะครับลูกซอง EVO ตามรูปเลยนะครับตรงปก 100% นะครับผมนะอ่ะ ข้อความมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับข้อความมาแล้วข้อความมาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูแต่ว่าพี่ไม่กดใส่นะครับผมพี่ใส่ให้ดูแต่พี่ไม่กดใส่นะครับผมโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม โค้ดมาที่เรียบร้อยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมนี่ชัดไหมครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับตัวแรกก็คือ5เดี๋ยวขอเป็นตัวใหญ่ก่อนนะครับ5TH นะครับผมแล้วก็ C2 นะครับผม C2 PN นะครับ PN แล้วก็ VB นะครับ7นะครับผม 7S นะครับผม 7SG KZ นะครับผม GKZ GH นะครับนี่เลยเป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมก็ใส่ได้คนเดียวเท่านั้นย้ำว่าใส่ได้คนเดียวเท่านั้นก็จะเป็นกล่องนะครับผมกล่อง skin ปืนถาวรนะครับผมลูกซอง EVO นั่นเองนะครับมี2สีนะครับผมก็คือ สีส้มแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับใครไวใครได้นะครับใครดูจบก็เอาไปได้เลยใครดูไม่จบก็พลาดไปนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวถ้า ใครขี้เกียจพิมพ์นะครับเดี๋ยวพี่จะก๊อปไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะสำหรับโค้ดนี้นะครับแล้วก็อีกโค้ดหนึ่งนะครับเป็นโค้ด Creator Gun Box นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ใส่เนาะ ใครที่ยังไม่ใส่ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับเป็นโค้ดนี้เลยนะครับนี่นะครับผม ZF9Z นะครับ RL5S นะครับ UH7F นะครับ DUMP นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโค้ด นะครับผม skin ปืนลูกซอง
Chegou a hora, solta o som.
EVO ถาวรแล้วก็โค้ด Creator Gun Box ยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับผมก็สำหรับ
Chegou a hora,
ใครที่อยากได้เพชรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คอมเมนต์ยูดีมันจะเฟซตัวเองลงไปใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับไว้เจอกันตอนเย็นวันนี้นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับ
solta o som.